ออนไลน์ยังออนไลน์ยัง ออนไลน์หรือยังนะออนไลน์แล้ว สวัสดีครับดูหนังนอกกระแสนะครับผมวันนี้จะมา รีวิวเรื่อง The Passenger คู่โดยสารพันล้านไมล์นะครับ ใครที่ดูมาแล้วก็มาคุยกันนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูผมก็จะมา พูดเรื่อง ย่อคร่าวๆก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับก็เรื่องมันจะมีอยู่ว่า ในโลกอนาคตอันไกลโพ้นนะครับผมก็จะมีเหมือนแบบ บริษัทโฮมสตีนนะประมาณว่าแบบจะขนส่งพวกแบบ คนเนี่ยย้ายไปอยู่บนดาวอะไรสักดาวหนึ่งผมจำไม่ได้ โฮมสเตท2อะไรเนี่ย มันเป็นเหมือนบริษัทขนส่งที่จะย้ายคนไปอยู่ ดาวดวงใหม่นะซึ่งจะต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ120ปีนะครับ คนเนี่ยก็ต้องเหมือนอยู่ใน ประมาณว่าแบบอยู่ในหลอดจำศีลน่ะกระสวยจำศีลน่ะประมาณนั้นแล้ว คราวนี้ ก็ ไอ้กระสวยของพระเอกเนี่ย ก็ดันตื่นก่อน คือ มันจะต้องแบบถึงก่อนจะถึงดาวตรงนั้นน่ะประมาณ4เดือนแต่ของพระเอกแม่งเพิ่งผ่านไปแค่ประมาณ30ปีอ่ะ มันก็ดันตื่นก่อนแล้วคือเหลือ90ปีอ่ะ คือยังไงมันก็ตายแน่ แล้วคราวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตื่นแค่ตัว พระเอกนะตัวนางเอกก็ตื่นด้วย คราวนี้เราก็ต้องดูกันว่า ต้องทำยังไงถึงจะรอดพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ โปรดติดตามชมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วน สวัสดีครับคุณฮันเล่เอ้ยไม่ใช่คุณจิตรพัฒน์เอ็กเซลคุณซาบิอลอนโซ ไมสเตอร์เอสซ่าอู้อู้ อัก สลพักฮอน ยังไม่ดูคุยแล้วก็คุณเกมชโลธรแล้วก็คุณ XNPD นะครับผมโอ้วันนี้มีคนมา ดูเยอะอยู่นะดีใจจัง ก็ ผมก็จะ เริ่ม spoil เลย <laughs> ก็คือประมาณว่าได้ยินเสียงกันเนาะได้ยินเสียงกันเปล่า ได้ยินเสียงกันปะครับ สวัสดีครับคุณ CT Gamer TV สวัสดีคุณซาบิอรอนโซแล้วก็ ฟูริโนแซนนะ ในสุดก็มาทันวันนี้ โอเค ได้ยินนะครับ ก็เริ่ม spoil กันเลย ก็คือเหมือนกับว่าตัวเอกเนี่ย จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรวะแต่คิดแพทอะมันตื่นก่อนด้วยสาเหตุที่ มันขัดข้องจริงๆมันถึงได้ตื่นก่อน แต่ตัวเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนี่ยชื่อออโรราชื่อออโรรามันตื่นเพราะว่าไอตัวเอกเนี่ย เสือกไปช็อตประมาณว่าแบบมันอยู่คนเดียวมาเป็นปีแล้วอะมันไม่มีใครอยู่มันไม่มีใครตื่นเลยมันอยู่คนเดียวมาเป็นปีอะแม่งก็เหงาไงก็เลยแบบว่า ไปช็อตให้ตัวนางเอกแม่งตื่นมาอยู่กับมัน ซึ่งอารมณ์ว่า มันเหมือนมันชอบอ่ะมันชอบนางเอกอ่ะชอบตั้ง คือมันก่อนที่จะช็อตให้มันตื่นเนี่ยคือมันไปหาประวัตินะว่าแบบเอ๊ะแบบทำอะไรทัศนคติยังไงจนแบบ กูเอาละกูเอาไอ้เนี่ยแหละตื่น <laughs> แล้วมันก็เลยไปช็อตตื่นขึ้นมาแต่มันก็ยังไม่บอกนะว่าแบบ แต่มันก็ไม่ได้บอกมันนะว่าแบบกูไปช็อตมันตื่นมาเพราะแบบเอาจริงนะไปช็อตให้คนตื่นก่อนจะถึงเป้าหมาย90ปีอ่ะก็คือมันเหมือนกับ ฆ่าเขาทางอ้อมอ่ะ ยังไงมึงก็ต้องตายบนเครื่องอ่ะ ซึ่ง หนังเรื่องนี้มันเหมือนจะเป็นไซไฟนะแต่จริงๆอ่ะแม่งแบบ คือมันหนังรักเลยอ่ะ คือมันหนังรักแต่แค่แบบมีไซไฟมาประกอบอ่ะ แล้วแต่ผมดูแล้วประมาณหนังประมาณเกือบชั่วโมง40ชั่วโมง50อ่ะ แต่สนุกมากเลยนะรู้สึกว่าแบบ ดูไปแป๊บเดียวดูไปประมาณเหมือนแบบชั่วโมงครึ่งเองอ่ะมันอ้าวจบแล้ววะตอนจบก็คือแบบจบแล้วเหรอวะทำไมมันแบบเร็วจังอะไรเงี้ยสนุกสนุก ถ้าดูแบบไม่ได้จับผิดนะสนุก แต่ถ้าเมื่อไหร่ดูแบบจับผิดก็ จะไม่ค่อยสนุก <laughs> ซึ่งผมจะมาเล่าตรงจุดที่จับผิดให้อีกทีนะ ขออ่านก่อนว่าเพื่อนๆพิมพ์มาว่าไงบ้าง สวัสดีนะคุณ สวัสดีคุณมายูอาร์มชาแนล อยากดู Assassin's Creed มากกว่าสวัสดี Demon Hunter สวัสดีพินิหารดีเสมอ สวัสดีเธอมีหมอยกี่เส้นหนังเรื่อง Passenger นะครับ มันน่าจะมีทำแนวปกอยู่เนาะมีป่าวะ ที่คุณเกมชโลธรสวัสดีครับผมไม่ได้ศัลยกรรมนะ ทำไม เหมือนเหรอ ยังไงเสียเซลล์นะเนี่ย ก็ ต่อเลยนะ ก็ คือหนังเรื่องนี้นี่ผมว่าเป็นหนังที่ เหมาะที่จะส่งท้ายปี 2016 จริงๆนะ ปีนี้ 2016 ป่ะวะ ปีนี้ 2016 มั้ง ผมว่าเหมาะนะเหมาะในการที่จะส่งท้ายปีนี้แหละ คือมันไม่ได้อลังการเวอร์วังแบบ Interstellar หรือ Gravity เลยนะแต่ผมว่ามันก็เป็นหนังที่แบบ ดูได้อะดูได้ทุกคนอะมันไม่ได้อิงวิทยาศาสตร์มากอะ แทบจะไม่อิงอะไรเลยด้วยซ้ำอิงวิทยาศาสตร์นี่แทบอิงน้อยมาก คือจะเน้นเรื่องแบบดราม่าความรักอะไรเงี้ยซึ่งผมชอบมากเลยไอ้ช่วงที่ ตัวนางเอกมันรู้แล้วว่าแบบ พระเอกเป็นคนบังคับให้มันตื่นขึ้นมาเนี่ย คือแบบ มันเจ๋งดีอ่ะชอบ แต่ที่ไม่ชอบเลยก็คือ มันบอกว่าในเรื่องเนี่ยมีผู้โดยสาร 5,000 คนแล้วก็ลูกเรือที่บังคับยานอีก200กว่าคน แต่มันมีห้องพยาบาลด้วยซึ่งห้องพยาบาลมีห้องเดียว แต่มึงโดยสารคนมาประมาณ 5,000 กว่าคนใช้เวลาโดยสารประมาณ120กว่าปี แต่มึงมีห้องพยาบาลห้องเดียว <laughs> คือตรงเนี้ยที่แบบมันใช่เหรอวะ มันเลยแบบรู้สึกมันเหี้ยๆมันแบบมันไม่ค่อยตอบโจทย์อ่ะ คือแล้วต่อให้หนังมันจะสื่อสารว่าแบบมันจะพูดย้ำบ่อยมากนะว่า ยานขนส่งไม่เคยมีปัญหามาก่อนไม่เคยผิดพลาดไม่เคยอะไรแต่แบบ แต่ถ้ามึงเป็นยานที่ขนส่งคนเนี่ยที่มันเกี่ยวกับชีวิตคนน่ะ เอ้ยยังไงแบบ มาตรฐานมันต้องมี มาตรฐานคือแบบ มันก็ต้องมีห้องพยาบาลหลายห้องหน่อยปะวะอะไรเงี้ย แล้วแบบในเรื่องมันจะมีแบบหุ่นยนต์ที่เหมือนแบบคอยเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟอะไรอาหารให้คนที่พักอะที่อยู่อะ แล้วแบบเอ้ยแต่มึง ถ้ามึงสร้างไอ้หุ่นนี้ได้มึงก็น่าจะสร้างแบบหุ่นยนต์ หรือว่าอะไรเพิ่มที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ปะวะเขาแบบ กระสวยมึงมีอยู่ 5,000 กระสวยเงี้ย แต่ของพระเอกมันอยู่ๆมันก็ โอเวอร์ขึ้นมาแล้วมึงไม่มีสำรองให้ลูกค้าเลยเหรอ มันเลยแบบตรงเนี้ยที่รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ค่อยน่าเชื่อ ตรงนี้แหละที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้าของลูกค้ามันแฮงขึ้นมาทั้งอันนึงอ่ะ มันก็ควรจะแบบมีสำรองให้แบบ ให้กูไปนอนหลับยาวต่ออีกดีไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเหี้ยสมมุติกูตื่นขึ้นมา กลางคันกูต้องตายห่าบนเครื่องบินเลยดิ ไอ้ประมาณนี้แหละครับ แต่หนังเรื่องนี้นะผมก็ให้ไป 8.5 ถึง 9 เลยนะ เพราะหนังมันค่อนข้างจะสนุกอะ แต่ บางคนนี่อาจจะชอบ เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนี่ยผมก็ชอบนะ แต่บางจังหวะนี่พูดจริงนะผมเริ่มรำคาญเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เพราะ มันชอบแบบ มันชอบพูดแล้วแบบเสียงมันจะแบบแตกอะมันฟังแล้วบางทีมันน่ารำคาญอะแบบ แค่ แช่ ทำไม คือแบบ hello อะไรเงี้ยแบบเวลามันแบบ มันเหมือนเสียงมันแตกอะ มันเลยแบบมันเลยน่ารำคาญบางจุดอะตอนแบบอย่างตอนดู Hunger Game อะ นั่นเข้าใจได้เพราะแบบเหมือนแบบ มันเป็นผู้นำคนมันเวลามันออกเสียงอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ แม่งมีดูมีพลังเว้ยอะไรเงี้ย <laughs> แต่พอมาเรื่องนี้เฮียนี่หนังรักอ่ะ มันก็แบบ ทำไมทำอย่างนี้ <laughs> แอบน่ารำคาญอ่ะ แต่คริสแพทเล่นกับเจนนิเฟอร์ลอเรนนี่มีความมีเคมีเข้ากันอยู่นะ ผมว่าดูมีเคมีนะ ได้อยู่หุ่นเหินอะไรมันได้ด้วยแหละ ผมว่ายังเข้ากว่าพวก ผมว่ายังเข้ากว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์กับแบร์รี่คูเปอร์ซึ่งตอนนั้นที่มันเล่น Silver Lining อ่ะ Playbook อ่ะ ผมว่า ผมรู้สึกว่ามันเข้ากว่านะ ดูดิใครมาเม้นอะไรมั่ง ไก่ขั้นเทพอีกแล้วคุณเดมอน ใช่ครับ Gravity นี่หนังที่นางเอกรอดคนเดียว สวัสดีคุณอภินิหารดีเสมอผมเพิ่งดูพี่ครั้งแรกในชีวิตเลยสวัสดีคุณสิวิจักรอองมะลิ ทัน ผมรู้จักพี่เพราะเพื่อนซีแนะนำมาพอดูพี่ชอบพี่กว่าเพื่อนซีโอ้โห ขนาดนั้นเลยขอบคุณมากนะครับ เพื่อนซีนี่คืออะไรเพื่อนซีตัวแสบเปล่า ก็ประมาณนี้นะ ถ้าให้คะแนนก็ 8.5 ถึง 9 บอกไปละ ไหนเพื่อนๆว่าไงบ้าง เงียบเลย เอ้ยทำไมอ่านไม่เห็นในตัวที่เขาพิมพ์มากัน หรือว่าไม่มีใครพิมพ์อะไรมาตอนนี้ เพื่อนๆปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันครับ เอ๊ะทำไมมัน ค้างๆวะ เดี๋ยวขอเช็คอีกที จริงๆก็อยากจะมาไลฟ์เรื่องนี้แหละเรื่อง Passenger นี่แหละ อยากรู้ว่าเพื่อนๆนี่ดูกันหรือยังแล้วดูแล้วชอบเปล่า ถ้าทางจะยังไม่มี <laughs> ถ้าทางจะยังไม่มีคนดูนะ ตายละแสดงว่าเรารีบ ไลฟ์เกินไปหน่อยนะเรื่องนี้ นี่กะว่าไลฟ์แล้วแบบถ้ามีคนเคยดูนี่เราจะได้มาเสวนาภาษาหนังกันนะว่าแบบดูกันแล้วรู้สึกยังไง สวัสดีครับคุณปอมทีวีนะครับ เพื่อนๆอยากให้รีวิวหนังเรื่องไหนกันไหมครับ มาพูดถึงเรื่องนี้ต่อดีกว่า อย่างเรื่องนี้นะ ถ้าพูดในเรื่องของกราฟิกการดำเนินเรื่องนะผมว่าทำได้ค่อนข้างโอเคมากเลยนะซึ่งกลางเรื่องเนี่ยมันจะมีตัวที่เหมือนเป็นลูกเรือโผล่มา แล้วก็คือโผล่มาตาย คือหน้าที่มึงโผล่มาตายเพื่อจะเอา ID card ให้กับตัวเอก ซึ่ง มันก็แอบ งงๆนิดนึงว่า มึงคือจุดประสงค์มึงตื่นขึ้นมาเพื่อการนี้จริงๆมันดูแบบจงใจ มันดูจงใจอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากมันก็สนุกแหละ แล้วตอนหลังเนี่ยที่บอกห้องพยาบาลมีห้องเดียวเนี่ย พอหลังจากที่พระเอกกับนางเอกผ่านอะไรมาด้วยกันเนี่ยแล้วตอนท้ายเนี่ยมัน เหมือนพระเอกมันเป็นวิศวะไงมันก็เริ่มรู้ว่าไอ้ห้องพยาบาลเนี่ยมันสามารถที่จะให้คนกลับไปแบบหลับยาวได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็เลยถามนางเอกว่า มันสามารถกลับไปหลับยาวได้นะคุณจะกลับไปหลับไหมอะไรเงี้ยซึ่งพระเอกมันก็ตามสูตรก็ต้องเสียสละไอ้ซึ่งจังหวะเนี้ย ผมก็เดาไม่ถูกจริงๆนะว่ามันนางเอกมันจะกลับไปหลับยาวแล้วทิ้งพระเอกไว้หรือจะอยู่กับพระเอกบนยานแล้วก็ตายไปด้วยกันซึ่งมันต้องตายแล้วเพราะมันจะถึงดาวใหม่มันอีก90ปีอ่ะ คือก็แอบลุ้นๆนะ แต่ก็ มันก็เป็นไปตาม มันก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้คาดไว้เพราะดูไม่ที่ไม่ออกจริงสุดท้ายมันก็ พระเอกก็อยู่กับนางเอกสองนั่นแหละตายบนเครื่องบินนั่นแหละ แต่เอาจริง มันก็ไม่รู้อ่ะมัน ถ้าเอาจริงนางเอกมันจะยอม มันน่าจะนอนมันน่าจะไปนอนหรือเปล่าวะ แต่มันไม่รู้ว่าแต่มันก็ผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะนะมันจะอยู่ด้วยกันจน บนยานสองคนจนตายก็เป็นไปได้อะ คุณเกมบอกว่าหนังฝรั่งหรือหนังไทยก็ที่ให้แนะนำหนังอะไรก็ได้ครับ ไม่ได้ดูแต่พี่ spoil ฮะเพื่อนที่โรงเรียนเสร็จแน่ข้าจะ spoil ให้หมด spoil เลยครับ สวัสดีครับคุณพินัทสวัสดีคุณปอมปอม ซิมพลาดครับสวัสดีสวัสดี ดีแฮะนี่ พอผมทำคลิปนี่ส่วนใหญ่คนที่มาเมนเนี่ยจะเป็นคนที่ผม คุ้นๆหน้าเดิมนะ แต่พอไลฟ์นี่มีคนมาดูเป็นแบบ คนนี้ผมไม่เห็นเยอะเลยนะ คนที่แบบอาจจะมาดูแต่ไม่ได้เม้นอะไรเงี้ย ก็ ให้รู้นะแบบก็ดีนะแบบได้รู้ว่ามีใครมาดูบ้างอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างคุณ สวัสดีครับแม็กโซน่า55 Infinity นี่คือ มาจากช่องนี้แหละครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนผมเห็นเขากินมาม่าปั่นอ๋อ ซีนี่เขาตัวแสบสมชื่อครับทำอะไร แสบๆเยอะครับ <laughs> ทำอะไรเยอะทำอะไรเยอะนี่คนนี้เขาทำคลิปเยอะมาก เป็นเพื่อนกันใน YouTube นะครับยูทูบเบอร์ ท่าทางแล้วจะไม่มีใครดูเรื่องนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวถ้า ยังไม่มีใครดูหนังเรื่องนี้ผมอาจจะปิดไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่านี่ผมก็นึกไม่ออกแล้วเพราะว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เหมือนกัน แต่หนังเรื่องนี้ก็ยังฉายนะครับถ้าใครอยากจะไปดูก็ไปดูกันได้นะครับ ไปดูเคมีความเข้ากันของ คิดแพทกับ เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะ ในเรื่องจริงนี่เขาเหมือนทะเลาะกันนะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาทะเลาะกันเนี่ยคือเขาทะเลาะกันจริงเปล่ามีรายการนึง ที่เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นี่เขา ไปออกรายการอะไรไม่รู้แล้วเหมือนพิธีกรมันก็แซวว่าเนี่ย คิดแพทเนี่ยเคยแซวคุณอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์แม่งก็โมโหมันก็เลยออกไปแบบ ข้างนอกสตูแล้วก็แบบไปเจอรถทัวร์ รถเมล์อะไรที่มันติดแบบโปรโมท หนังเรื่องนี้อยู่ซึ่งหนังเรื่องนี้แบบพวกใบโปรโมทมันจะเป็นหน้าคู่กันของสองคนเนี่ยแม่งก็เอาแบบสีพ่นสเปรย์ทับหน้า คิดแพทอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจัดฉากมันนะ ครับเปิดตนก็ตดเลยนะครับผมคุณ มายูอาร์มนะครับจะบอกผมทำไม โอเคครับผมก็ ปิด ไลฟ์ เรื่อง Passenger แต่เพียงเท่านี้นะครับผมคู่โดยสารพันล้านไมล์นะฮะ หนังดีส่งท้าย ปี 2016 นะครับผมลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนไลฟ์คราวนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ ผมว่าพี่น่าจะทำรายการ reaction ตัวอย่างหนังใหม่กับรีวิวหนังใหม่แล้วก็หนังนอกกระแสมันจะได้มีหลายๆแนวนะครับ ผมก็มี reaction นะมี reaction หนังใหม่แล้วก็รีวิวหนังใหม่อยู่นะมีนะ แสดงว่าสุวิจักรออกมาลีเนี่ยไม่ได้ดู channel ผมนะไม่ได้ติดตาม ผม reaction บ่อยนะ แล้วก็ หนังใหม่ก็รีวิวนะหนัง ใหม่ก็รีวิวนอกกระแสก็รีวิวนะ ใช่ Justice League นี่ผมก็รอดูอยู่นะ